หนูรู้ตัวหรือไม่ว่าหนูน่ารัก เป็นเด็ก สัญญากับลุงนะหนูอย่าดื้อนะ ดาวเรือง คุยกับลุงสักนิดที่ลูก
พระองค์ท่านอย่าเข้าใจ
หนูรักพ่อหนูไหม แม่หนูล่ะ คราวนี้มันมีปัญหา ลุงน่ารักแม่ของหนู เป็นเด็กอย่าดื้อนะ ลุงขอแม่ของเจ้าเป็นเมียลุงได้ไหม เรื่องมากจ้ะ ลุงบอกเลยใช่ไหมว่า หนูเป็นเด็กอย่าดื้อกับผู้ใหญ่อะ ลุงรักแม่หนู ลุงขอแม่หนูเป็นเมียลุงได้ไหม ร้องทำไมอะร้องทำไมอะ
รับใช้พระองค์ท่านนั่นแหละเพคะ แม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆ ฝ่าพระบาทก็ยังโกหกเองได้
พระกาวลี
ผมจะจะเชื่อใจในตัวพระองค์ท่านได้สิ่งใดกันแล้ว
ฉันจะไม่รังแกเด็กก็ได้
โอ้เธอปล่อยให้เราอยู่กันตามภาษาพ่อแม่ลูกกันนะเพคะ
เราต้องคุยกันหน่อย ข้ามานี่ต้องการเจ้าเป็นชายาของข้าข้ารักเจ้า ชีวิตของผัวเจ้าและลูกเจ้าจะอยู่อย่างมีความสุข ไปกับข้าสู่นครข้าไปเป็นชายาข้าพาสิงห์เรื่องทุกสิ่งมันจบลง
ฝ่าบาท แม่ไม่ไปลูก หนูไม่ต้องร้องนะ ขอให้แม่คุยกับพระองค์ท่านสักครู่ ฝ่าบาทเพคะ ดอกไม้แห่งผาสิงห์มีตั้งมากมาย ที่สมควรจะปักอยู่ใน กระถางแจกันทอง แต่พระกาวลีผู้นี้ ไม่ใช่ผู้หญิง ที่ควรค่าแก่พระองค์ท่าน สามีหม่อมฉันก็มีแล้ว ลูกหม่อมฉันก็มีแล้วจะให้หม่อมฉันเห็นแก่ตัว เป็นวันทองสองใจนั้นก็คงจะยากนะ ในเมื่อความรักของหม่อมฉัน มีให้ทั้งสามีและก็ลูก หากมาดแม้นว่าพระองค์ท่านพระเนตรพระกันกว้างไกลและเข้าใจในคำพูด อย่าหาว่าหม่อมฉันไล่เลย กลับสู่พื้นแผ่นดินของพระองค์ท่านและเป็นสตรีที่คู่ควรดีกว่าเพคะ
เอา พายโย ฉุดกระชากลากตัวนางเด็กชื่อดาวเรืองมาขับขืนใจต่อแม่
โอ้ยอย่านะ อย่า อย่าวันชัยแสงขาว อย่า จะทำแบบบน รถไฟอีกแล้ว ไอ้นี่น้องวันชัยแสงขาวมั้งเนี่ย
หาอยู่ใจเย็นเว้ย
ทำได้
สงสัยข่มขืนบนรถไฟโยนรถไฟคือมึงนั่นเนี่ยสั่งปุ๊บทำปั๊บเลย
ผาสิงห์ทำกับลูกสาวได้ จึงรับปากรับคำ
เด็กดีนะลูก
โยนรถไฟคือมึงใช่ไหมเนี่ย